บ้านเฮาให้โชคสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคน มาล่ะพี่น้องลาวพัฒนาของอาจารย์ไก่ วันพุธที่23กรกฎาคม2568มาเบิ่งผลลาวพัฒนามื้อวันจันทร์นี่พี่น้อง เลขบนออก42เลขล่างออก19นี่ เลขของอาจารย์ไก่บัด จับขามเนาะพี่น้องจับขาม42และ41แล้วก็43รถเพราะว่าเลขมันตัวเก่าตัวเดิม มันก็จับขาม พี่4224อยู่พี่ อยู่เลข3ตัวพี่ เลขมันหลายคู่พี่น้องเฮาก็สิบ่ตัดบ่ซอยดอกเก้าคู่ล่ะมันก็หลายล่ะ แต่ว่าเลขวิ่งมันเข้าตัวเน้นเข้าตัวเด่นอยู่ได้พี่น้อง4กับ8นี่ อ่ะพี่น้องเฮามาเบิ่งนำกัน มื้อแลงนี่ วันพุธที่23 วิ่งบนล่าง ยังมาสี่อยู่เนาะพี่น้อง มาสี่กับหก สี่ยังมาคือเก่าอยู่บ่แน่เด้อพี่น้องเด้อ จะกี่สี่หยังมื้อแลงนี่ แต่ว่าเพิ่นเน้นหก เพิ่นเน้นหกเด้อพี่น้องเด้อ 61 62 63 68 69
วันอาทิตย์
41 43นี่มาดีอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะงามอยู่เด้43นี่ก็มาดีให้กันขยันกัน 48
เนี่ยยังมาขึ้นกัดกันอยู่
49
ผ่านห้อง ไว้
49ก็สิมีเลขสามตัวอยู่ สามชุดคือเก่าพี่น้อง 063 1 6 9ก็หน่อยลงเถอะ 1 4 8ให้สามคู่สามชุดคือเก่า แตกสามตัวจักงวดทำยังเนาะพี่น้อง แต่ว่าส่วนตัวเน้นเพิ่นเน้นให้ที่ 63 แล้วก็69เพิ่นเน้นติด6หมดเลย ถ้าพี่น้องมัก 4ก็จัดได้เด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอครับผม วันพุธที่ 23 กรกฎาคมนี้ลาวพัฒนาอาจารย์ไก่ บนล่างวิ่งรูด 4 กับ 6 เพิ่นเน้น 6 ร่อง 4 61 62 63 68 69 41 43 48 49 เพิ่นเน้นที่ 63 69 เลข 3 ตัว 063 169 148แคปหน้าจอครับผม ถ้ามักกระจัดถ้าขัดกระพาน ขอบคุณอาจารย์ไก่หลายครับผม เอาโชคหมานกันมาแรกนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม